วันนี้ย่าก็มาร่วมงานนะคะ มาดูนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ แม่ๆ FC จ๋านะคะ เยี่ยมมากเลย บังก่อเจ้า บังก่อ สวยงามมากเลยค่ะ ดีไม่มีฝนนะจ้า โอ้ย โชคดีนะคะ ทางฟ้านะคะ สวยงามมากเลยค่ะ น่ารัก ขบวนยาวนะคะ เขาเรียกว่าสี่หมวก หมู่บ้านเดียวนะคะ หมู่บ้านห้วยแคน แต่ว่าได้ความรักความสามัคคีนะคะ งานออกมาสวยงามมากเลยค่ะ แม่ๆ FC ประเพณีบุญบั้งไฟนะคะ
คนละขบวน
อ๋อ ป้ายอยู่ข้างหน้า ย่าจะไปตรงหน้าขบวนนะจ๊ะ ดีฝนไม่ตก <laughs> มองจะปรอยๆ มานี้แหละจ้ะ อุ๊ย น่ารักมากเลย